ด่วนจี๋รัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์ฝ่าเบิงฝ่าหา lottery กันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภงสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะกลับมาพบกับแอดมินในรอบดึกนะจ๊ะในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะจ๊ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะพี่น้องกับโค้งสุดท้ายนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะ สำหรับชุดนี้นะจ๊ะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเจฟองเบียร์เนาะจ๊ะแนวทางของเงินเทวดาปีสิบแล้วก็แนวทางของแอดวิษณุเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังกันเนาะจ๊ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ๊ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเงินเทวดาปีสิบเป็นก่อนและจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่หลักสองนะพี่น้องเด้อ ตัวเด่นสามตัวเม็ดเดียวก็คือสองเจ็ดเก้าต่อโดยตัวเด่นชุดสองตัวนะจ๊ะเจ็ดเก้า สองเจ็ดและสองเก้าจ้ะ ตัวรองชุดสามตัวพี่น้องก็คือสี่สองหก สี่หกเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งและเก้าแปดหนึ่งจ้ะต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่หลักห้า เด่นสองตัวล่างก็คือห้าสาม ห้าเจ็ดและห้าเก้าจ้ะโตกันบนล่างพี่น้องโตกันบนล่างหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามและแปดหนึ่งจ้ะโตกันบนล่างเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามและ แปดหนึ่งจ้ะแนวทางของเงินเทวดาปีสิบเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดวิษณุกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งวันนี้ก็ให้เด่นไปที่ห้ากับเจ็ดพี่น้องเด้อเด่นห้ากับเจ็ดเน้นให้ไปที่หลักห้าสามตัวเม็ดเดียวก็คือเก้าเจ็ดห้าต่อโดยจุดสองตัวตัดเลนห้าเก้าเจ็ดห้าและเจ็ดเก้าจ้ะ ต่อโดยเลขที่นาสิมานั่นก็คือห้าแปดกับห้าหกเด้อพี่น้องเด้อเลขหน้ามาแล้วจ้ะห้าแปดกับห้าหกสามตัวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดห้าตัดเลนห้าเก้าเจ็ดห้าและ เจ็ดเก้าจ้าแนวทางของแอดวิษณุ ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันละจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางคนดังของเฮาเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ เจฟองเบียร์นั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่สองกับสี่เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสองกับสี่จากฟันให้ไปที่หลักสองซึ่งก็ได้แก่สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้า สี่ศูนย์และสี่หกจ้ะเน้นโตอัดไปที่สองหก สามตัวเม็ดเดียวสี่สองหกเด้อพี่น้องเด้อเน้นอัดสองหกและสี่สองหกฟันสอง สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้าต่อด้วยสี่ศูนย์และสี่หกจ้าแนวทางของเจฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเงินเทวดาปีสิบเนาะจ้าแนวทางของแอดวิษณุแนวทางของเจฟองเบียร์นะพี่น้องแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเลยจ้าหรือว่ามักไผชอบไผอาจารย์ใดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อจัง บ่เสียงบประมาณหลายเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า